มอบเงินกับเอฟ
มอบเงินนะคะ
ซี นะคะ เอฟ ซี ลุงป้านะคะ แป๊บนึงนะคะพี่
อันอันโต๊ะเฮานะอันเตียงนั่นนะอันเขามามอบเพื่อป้าแตนแล้วเพื่อเอาไปไว้ทางหลังบ้าน
เอาไว้หลังบ้าน แม้แม้มันยังไม่ได้ทีเดี๋ยวเอาค่อยไว้ตรงแคมันหลักก็ไพ่มันหลัก
อ่า เอาไว้ให้อันนางกินข้าวนางซ้ำมั้
แต่เอาไว้หน้าบ้านนี่ก็พี่อยู่มุมนี้ก็หนังได้อยู่
บ่ย่านว่าอันนางผิงแดดผิงเพลือนะเขาโทรมา
อืม ทำไมเมื่อคืนนี้เราก็โทรเมื่อคืนนู้นสาวโทรมาเมื่อคืนนี้เรา
อ่า เออ
ฮะ เรื่องรับมอบบ่
ยังเก็บเครื่องของอัตลุด
รับมอบเลย
ฮะ
อ่ะ
ถ้าค่อยนี่ละลาบเพิ่มนะ
แจ้งแต่เอาเอาข้างๆได้ไหมคะ
นั่นเลย เอาเอาทั้งพีบ่พี่มันมันย้อนแสงบ่
เออเอาทางพี่แมนค่ะแมน
อืมเอาให้ให้แบบ
ย้อนแสง
นี่ค่ะจะย้อนแสงนะคะ
เอาให้แบบ
อ่า
นี่นะคะ
ก็ดีค่ะวันนี้มี เอฟ ซี มาร่วมอันนี้ สร้างปู่นะ
ทำบุญ จ้ะรายชื่อ
สร้างปู่นะคะรายชื่อก็จะมี เอ่อมีหลายคนอยู่เนาะ
อ่านได้ไหมคะ
ม
อ่านีได้
อ่านได้ค่ะเดี๋ยวอ่านค่ะ
อ่ะ
คุณสุวรรณีบุญโตนะคะหนึ่งพันบาท คุณป้อมสามร้อยบาท คุณสมานพรหม มะลินและครอบครัวนะคะหนึ่งพันเก้าบาทหนึ่งพันเก้าบาทอย่างนี้เนาะ
อ่า
แล้วก็คุณวราพรจากระยองสองพันบาท นางบุษบามาศไพบูลย์ห้าร้อยบาท ป้าแก้วนะศรีประจันจากสุพรรณนะคะหนึ่งพันบาทป้าทองจากฝรั่งเศสสามพันบาท ป้าดวงพรเทพทองหนึ่งพันบาทนะคะ ก็รวมทั้งหมดนี่เก้าพันแปดร้อยเก้าบาทเนาะ
อืม ค่ะ
อันนี้เพิ่นก็ร่วมสร้างปู่นะคะ
แล้วก็มีสองร้อยเมื่อวานนี้
ไม่ทันมวนหาแล้วก็มีสองร้อยอีกอันนี้คือเพิ่นไม่ได้ออกชื่อเหรอ
อืม ไม่ได้ออกชื่อเขาเอาไข่มาแก้บนเลยเขาฝากเงินไปให้อีก
อ๋อเขาเอาไข่ เพิ่นเอาไข่มาแก้บนนะคะเมื่อวานนี้แต่ว่าไม่รู้ชื่อเพิ่นก็เพิ่นร่วมสมทบอีกสองร้อยบาทนะคะคือร่วมกับสร้างปู่เนาะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็ขอให้อานิสงส์ ปู่นะคะช่วยดลบันดาลนะคะปกปักรักษาคุ้มครองนะคะแล้วก็ให้เพื่อนมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ปาริจิต
มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะขอให้มีความสุขมากๆนะคะ
ค่ะ
จ้า
ขอบคุณ
สาธุ
สาธุ
ค่ะ
ค่ะ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
สาธุนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ รับมอบเสร็จแล้ว
ยังซื้อเอากระติบไปวางไว้เมื่อคืน
อ่าเห็นอยู่ <laughs> เห็นอยู่ย่าก็อยู่ข้างในย่าไม่ได้ออกมาดูเลย
เอออยู่ข้างในเหรอ
<laughs> จ้า ย่าอยู่ข้างในแหละ
ชิดกกอกด้วยนะคะชิดต่อ
พรุ่งนี้เราไปบ้านหมู่หนึ่งบ่อป้าแตน
ค่ะ
ไปมอบหมู่หนึ่งเนาะ
ก็ ก็เดี๋ยวก็จะเข้าภูหลวงเลยไหมบอกป้าแตน
อืมใช่
ใช่ป้าแตน
มันก็เข้าผู้หลวง
ก็จะเข้า เอ่อภูหลวงเลยนะคะเพราะว่ามันก็มี พี ซี ด้วย